I was busy thinking.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่กับแอปตัดต่อวิดีโอของจีนที่ยอดนิยมที่สุดตอนนี้นะครับ ก็คือแอป CapCut นะครับ วันนี้เราจะมาคอนเซปต์ของการทำภาพโคมาคีนะครับ โคมาคีคืออะไรครับ โคมาคีมันก็เป็นชื่อเรียกของการทำภาพแบบ green screen นั่นเองนะครับ เออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่ามือถือทำไมใช้คำว่าโคมาคีครับอ่ะจริงๆมันก็คือฉากหลังเขียวนั่นแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเล่นให้ดูครับ ก่อนอื่นนะ เราเปิดโปรเจกต์ใหม่มาเลยครับ บวกปุ๊บ การใช้งานผมสอนไปแล้วนะ มีสองคลิปนะครับ อ่ะอันนี้คลิปที่สามก็คือผมอ่ะจะมีคลิปอันนึงที่ถ่ายกับฉากหลังครับที่เป็นสีเขียว อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอย่างอ่าผมถ่ายไว้นะครับ ตอนผม stream แล้วผมบังเอิญถ่ายนะครับ เออ ก็ดีครับจะเอามาสอน อันนี้ครับ เราก็ขึงผ้าครับ เนี่ยขึงผ้าเขียวแค่นี้เองครับ เนี่ยแล้วก็พูดพูดพูดตอนผม stream นะ ผมก็เลยอัดวิดีโอมา อ่ะ ทีนี้ได้หนึ่ง layer แล้วใช่ไหม เราต้องลบอันนี้ออกก่อนครับ ถ้าเปิดมาใหม่นะ เปิดมาใหม่ เปิดมาใหม่ เดี๋ยวเปิดมาใหม่เลยจะได้ไม่งง คือตอนเราบวกมาใช่ไหม ทีเนี้ยเราต้องเลือกอ่าภาพที่เราจะเอามาซ้อนเป็นข้างหลังก่อนนะครับ อ่า อันนี้คือวิธีที่ผมลองทำนะ เพื่อนๆอาจจะมีวิธีอื่นที่มันดีกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมอันนี้คือผมมั่วเอานะ แล้วผมมันได้แล้วผมก็จะมาสอนนะครับ ก็คือผมจะเลือกอ่าวิดีโอที่เป็นฉากหลังก่อนนะครับ ก็คือผมจะเอาฉากหลังเป็นต้นไม้แบบเนี้ย เป็น เป็น เป็นทางเดินแบบนี้ครับ อ่า อันนี้คือฉากหลังแล้วก็ผมจะเอาตัวผมอะตัดแปะนะครับ ประมาณนี้นะ เออ เพื่อนๆเก็ตนะ อันนี้คือฉากหลังก่อนนะครับ ทีนี้ก็คือ layer หน้าก็คือ layer เรานะครับ เราจะใช้คำสั่งเลือกมาเพิ่มนะครับ โดยการใช้ที่แตะทีนึงก่อนครับ แล้วก็เลือก เดี๋ยวนะ ไม่ต้องแตะครับ แตะรอบนอกก็ได้ครับ คือไม่ต้องแตะคลิปนะครับ แตะข้างนอกครับ แล้วก็จะมีคำสั่งคำว่า overlay ครับ เห็นไหมครับ ข้างๆสติกเกอร์มันมีคำว่า overlay กดเข้าไปเลยครับ ทีนี้มันก็จะให้เราบวกนะครับ เพิ่ม overlay ครับ มันก็คือเหมือนซ้อน layer นั่นแหละ กดบวกเลยครับ ทีนี้ผมก็จะเลือกไอ้ฉากเขียวของผมมานะ ฉากเขียวอันนี้ปุ๊บ อ่า มาแล้วครับ ทีนี้อาจจะซูมเข้าซูมออก ซูมออกก็ได้ครับ แล้วแต่เราไม่ซูมก็ได้ ทำไว้ดูก่อนค่อยซูมตอนท้ายนะครับ อาจจะเอาคลิปให้มันเอ่ออาจจะต้องตัดคลิปหน่อย คลิปมันไม่พอดีครับ อันเนี้ยอาจจะต้องตัดให้มันพอดีคลิปก่อนนะครับ อ่า เราควรที่จะทำซ้อนให้เสร็จก่อนครับ แล้วเราค่อย เอ่อ แล้วเราค่อยเอาคลิปมาต่อกันครับ จะง่ายสุดนะครับ อ่า อย่างเงี้ย ทีนี้เลือกคำสั่ง พอมันมีสอง layer แล้วใช่ปะ เราเลือกคำสั่ง แตะข้างล่างครับ layer ผมอะ ที่มันเป็นตัวผมข้างล่างอะ ปุ๊บ ทีนี้เลือกคำสั่ง chroma key ครับ เห็นไหมครับ กดเข้าไป มันก็จะให้เราดูดครับ ก็ดูดสีเขียวครับ ปุ๊บ ทีนึง แล้วก็ข้างล่างเห็นไหมครับ มีตัวเลือกสีแล้วก็ความเข้มนะครับ ความเข้มก็เพิ่มเอาครับ เพิ่มเยอะก็หายครับ ผมเอาแค่หนึ่งพอ ปุ๊บ หนึ่งกับสอง อ่ะ หนึ่งแล้วกัน มันตัดดีแล้ว อ่ะ หนึ่ง เห็นไหมครับ ถ้าเงาก็คือสีดำครับ ไม่ต้องใช้ครับ เอาศูนย์ไป กดปุ๊บ เห็นไหมครับ ได้แล้ว มาแล้ว ทีนี้ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ อ่า หรือเดี๋ยวผมต้อง crop ก่อนครับ เห็นไหมครับว่าสองข้างมันมีสีดำ ก็เลือกคำสั่งแก้ไขที่เป็น crop ครับ แล้วก็ crop ตัดครับ ขยับเข้ามา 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 จะได้ง่ายๆ ถูกไป ตู้ดิว เห็นไหมครับ มาแล้ว ก็ทีนี้ก็ขยับ อ่า ผมไว้อย่างนี้เลย จะได้ดูออก อ่ะ ใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะจะดูออกว่านี่คือ chroma key เห็นไหมครับ ลอง play
ไปสะดุด
ก็จะมีเสียงซ้อนกัน อ่า หรือว่าถ้าไม่เอาวิดีโอนะครับ
อ่าเดี๋ยวสลับ
ข้างหลังอาจจะเป็นภาพนิ่งก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเห็นไหม แล้วครับ ง่ายไหม เสร็จแล้วง่ายมากนะครับ ทีนี้ เราสามารถกดออกมาก่อน แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ได้นะ มันสามารถให้เราใส่เอฟเฟกต์หรือฟิลเตอร์ได้ไหมครับ มันก็จะโดนทั้งทั้งสอง layer เลยเห็นไหมครับ เจ๋งนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ผมชอบ ผมชอบ มันไม่มีลายน้ำนั่นแหละ มันดีตรงนี้แหละ เนี่ยก็ลองเลือกอันที่แบบเหมาะๆนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมเอา เอา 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 อันนี้ก็ได้ แล้วก็ลดเปอร์เซ็นต์หน่อย อย่างเงี้ย เออ เพื่อนๆลองเล่นดูนะ ผมว่าไม่ยากเกินไปนะ ก็คือเอา layer มาซ้อนกันครับ แล้วก็เลือก chroma key นะครับ ดีกว่า KineMaster ตรงที่ว่าไม่มีลายน้ำครับ อ่า โอเคครับ กดถูกไป อันนี้ก็ดึงมาให้มันเต็มเฟรม ปึ๊บ อ่า พอเต็มเฟรมเสร็จ แค่นี้เองครับ ได้แล้ว ได้แล้ว อ่า
อ่าเดี๋ยวสลับให้บอท
นี่คือการใช้ chroma key ครับเท่เปล่า
เล่นกันเอง
อย่างเท่เลยนะครับ เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ แล้วก็เซฟกดด้านบน บันทึกเลยครับ ส่งออก แค่นี้เองครับ การใช้ chroma key ง่ายสุดๆ แอปนี้สุดยอดครับ อ่ะเซฟเสร็จแล้วครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เดี๋ยวไปดู มันก็จะถูกบันทึกไว้นะครับ มาแล้ว นี่มาแล้วครับ อย่างเท่ ใส่ green screen ครับ chroma key โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ไปลองเล่นดูครับ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ผมด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ